สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้ากับตาทอง
สวัสดีครับ
หมานบ่หมานก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อ มาโคกแถวบ้านเด้อจ้า มาแต่เช้าจ้า โคกแถวบ้านสิมีบ่ มาเลาะหา หมานบ่หมานกะมาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแฟนคลับสุผู้สุคนเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ พี่น้อง กดติดตามกดอิหยังให้ยายแหน่ แฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่า เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยต่อ สิทันหมู่เพิ่นบ่เนาะ <laughs> เอา จะได้ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้น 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 เพิ่นก็เงี่ยงเอา ข้อยมาก็มาบ่ เพิ่นออกไปสองคน เพิ่นก็ได้พอแกงอยู่เนาะพี่น้อง แต่ยายมาช้ากว่าหมู่เพิ่นบ่ เห็นหอนหม้อแบตเพิ่นเนาะเฒ่าเนาะ เอาลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ <laughs> ได้เข้าโคกเข้าป่าละ มื้อนี้มากับลูกสาวเด้อจ้า ลูกสาวพามา มาเลาะโคกใกล้ๆนี่แหละ ไปหาต่างคนต่างหาใกล้กัน เห็นว่าเห็ดหยัง ไป
สวัสดีค่ะ
ไป เห็ดอันนี้หมูตินี่ นี่เห็ดเผ็ด เขาเอิ้นเห็ดเผ็ดบ่แม่นอันนี้ ให้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ โอ้ เห็ดเผ็ด นี่แกงกินได้เด้อจ้าเด้อนี่ นี่ โอ้ย ดอกแรกแหกหมาน นี่ ดอกงามๆ ไป ตกอยู่ เพิ่นบ่เห็น ตีเลย เหลือหูเหลือตาเพิ่นบ่เฒ่า
โคกน้อยๆ เขาก็หาทุกมื้อคือกันเด้อพี่น้อง
แม่น
บ่ได้ไป
เขาได้ไปอยู่ ยายมาพ้อเขา ยายมาบ่ทันเขาเนาะพี่น้อง คุณ ให้หมานแหน่ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ ให้พี่น้องเพิ่นเห็นที่ยายหมานๆ แหน่ เดี๋ยวยายก็เลาะๆ แหละๆ แถวบ้านนี่แหละ เอา ตาทองวะ ตาทองพอแล้ว ตาทองพอแล้ว พี่น้อง ไห เอาไปลุ้นมาของในตาทองมึงเด้อจ้าเด้อ ไหเฒ่าไห โอ้ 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 โอ้ย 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 ไห ไหเฒ่า นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแซ่บได้เฒ่านี่ นี่ พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว พี่น้อง เออ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ แซ่บแซ่บ ไห พออีกแล้ว มันออกเป็นหมู่ติ พออีกแล้ว พูด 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 ลูกสาวพออีกแล้ว แม่ย่างมาทางนั้นเองแม่ลูก แม่แนมบ่เห็น มันคือใบไม้แม่ ไห แม่น ไห นี่ เอ้า นี่ นี่ เอ้า เอ้า นี่ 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 เห็นบ่ หันมาเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่ ดอกงามอีหลีนั่น เอ้า นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่แม่ย่างมาหม่องนี้เอง แม่แนมบ่เห็นนี่ นี่
หอมน้ำ
หมานอีกแล้วจ้า แล้วลูกหนึ่งนี่ แซ่บ ขม มันบ่ค่อยขมเด้ เห็ดเผิ้งบ้านเฮา นี่ตัวนี้เห็ดหยังล่ะเนาะนี่ โอ้ นี่ โอ้ย เห็ดอันนี้แม่เฒ่า เห็ดเพชร เห็ดเพก นี่ มาอีกแล้วจ้า เห็ดเพก อ๋อ ต่างคนต่างไปหาไปใกล้ๆ ไผใกล้ๆ มันเนาะพี่น้องเนาะ ไป เนาะพี่น้อง น้ำก็บ่ค่อยมีเลย เฮ้อ เห็ดโพนนะ เจ้า เจ้า พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ลูกสาวพอแล้ว เห็ดโพนมันนะ ไหล่ะ แม่จะไปทางไหน ไปทางไหนเนาะ เอา เอา ลุ้นเบิ่งพี่น้อง เอา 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเด้อ ไห ไห
ขาวจูนพูน ขาวคือคนหา
ไห ไห
นี่ นี่ นี่
ป๊าด พี่น้อง นี่ โอ้ย แจ๋วแจ๋วงามงาม เขียวชอุ่มเลย อู้ สิแม่นดอกงามเนาะพี่น้องเนาะ เอา จังได๋มันบ่มีคู่วะ ดอกเดียวก็เสียวได้เนาะพี่น้องเนาะ เออ ดอกงามๆ งามงาม หอมหอม ปาดลงแล้วก็เอาถมไว้ให้มันเสืออีก ปาด ไห ไห ไห
เพราะนี่นะ นี่แม่
ไห เอาเบิ่ง
เห็ดเบื่อบ่แม่
เออ ตัวนี้เห็ดเบื่อ เอาเบิ่ง
นี่
เอาเปิดเบิ่ง เออ เอามาให้เพิ่นเบิ่งว่า เออ เห็ดเบื่อตัวนี้ลูก เออ เห็ดเบื่อตัวนี้
มันเห็ดโคนอีกแล้ว
เห็ดหยังล่ะเฒ่า เออ เห็ด พ้ออีกนะเฒ่า เอา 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 เบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ย เถื่อยายสิย่างมาฮอดอีก <laughs> เอาบุก บุก บุก มา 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 บุก โอ้ โอ้ย อือฮึ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ยายบุก เห็ดข้าวแป้งติ
เห็ดข้าวแป้ง
เออ เอา นี่
มา มา
เอา หมาน หมานอีกแล้วจ้า
นี่ดอก
เอา ปก ไปต้องปก ไป ไห ไห พี่น้อง อุ้ย ยายว่าแต่ดอกไม้ อุ้ย ยายว่าแต่ดอกเห็ดเดียว ไห เอ้า เห็ดหยังล่ะ
เห็ดละโงกบ่
เห็ดละโงกติ
เห็ดละโงก
พี่น้อง แม่นเห็ดละโงกน้อย แม่นบ่พี่น้อง
แม่น
อู้ เอาเก็บ
เก็บ
คือบ่เป็นหมู่วะ นี่
ไว้เป็นเสือ
เห็ดละโงก เห็ดละโงก มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง นี่ ไป ลุ้นไปต่อ ได้พอป่นพอแกงก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ บัด หลายหมด เห็นเนี่ยบ่เห็นหลายไปซะเลย พอดอกอยู่ โอ้ย ยายนี่บ่คือเลยเนาะยายเนาะ <laughs> ตาคนเฒ่า มา มาพี่น้องหาดูช่วยกันเบิ่ง ไหแม่หยังตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้ ยายเป็นเขาแน่มาใกล้ๆ ยายแล้วว่าแต่เห็ดขาวๆ ตาทองกับลูกสาวไปทางไหนบุนี่ ลูกสาวเห็นเห็ดหยังเนาะ ไห เออ เห็ดซีนโคน ลูก เอ้า เอ้า อันนี้ถางเข้าไปมันมีหนามบ่ นี่ต้นจิกเด้อจ้าเด้อ เห็ดซีนโคนต้นจิก โอ้ เอาไปลาบก็แซ่บเด้อพี่น้อง เอา เบิ่ง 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 เอ้ย นั่น บุกเขาเอาล่ะ เห็ดซีนโคน ยายจะเอาไปลาบแซ่บๆ เลย นี่ ต้นจิกเด้อจ้าเด้อ มันอยู่ในต้นจิก งามๆ เลย กำลังอ่อนเลยเนาะพี่น้อง เอา เอาออก เอาออกดีๆ อ๋อ นี่ นี่ งามๆ เลย เห็ดซีนโคนหอมเลยพี่น้อง นี่ นี่ กำลังอ่อนๆ มา มาปะดู โอ้ย หอมหอม เอามีดปาด ตาทองมา นี่ ไปลาบเนาะเฒ่า กำลังอ่อนๆ เลย ปาดเฒ่าปาด เออ เฮ้ย นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ ให้เบิ่ง เอ้ย ปาดมาแล้ว เบิ่งพี่น้อง มันอ่อนๆ เลย หอมเลย โอ้ย เอ้า ปาดอีก เฒ่า ปาดอีก เออ <laughs> ปาดอันนี้ ปุ้นเนี่ย เอาไม้ออก <laughs> เออ พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งใกล้ๆ เด้อนี่ นี่ นี่ คาไม้ บุกเข้าไปบ่ได้ ตาทองเลย อันนี้ นี่ ดอกงามๆ ตัวนี้ เออ น่ะ ปาดเฒ่า ปาดดอกนี่ ลาบอันเดียวกะแล้วเลย เดี๋ยวพอลาบเลยเนาะพี่น้อง พูน นี่เฒ่า
บ่
เออ นี่เด้เฒ่า นี่เด้ นี่กำลังแต่ออกมา นี่ ปาด นี่พี่น้อง ดอกงามๆ เลย เห็นบ่ นี่ เออ นี่พี่น้องนี่ ปาด ใส่กะต่าเฒ่า ใส่กะต่า มันมีขึ้นเทิงๆ นำอยู่บ่ละเฒ่า มันมีฮอดป้ายนะ
มีฮอดป้าย
ขึ้นไปเอาติล่ะ
ใช่
ตาทองตัวยาย นั่น เออ นั่น นี่ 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 ยายจะเอาไปลาบ ได้หลาย ได้หลายอยู่พี่น้องเนาะ ยายจะเอาไปลาบ นี่กำลังอ่อนๆ เลย เอาไปต้ม เอาไปเฒ่าไป บาดนี้ไปต่อ หาต่อ โอ้ย หมานหมานหมานอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่เห็ดโพนกะหมาน นี่ได้หลายอยู่ ไปเฒ่า อันหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่ ตาทองเอาบ่หมดนี่ ยายสิไปให้ยายทวดสะลาบหนึ่ง คนเฒ่าแล้วลาบดี เออ ไป ยายทวด ชิ้นโคนต้นจิกเนาะพี่น้อง อึอยู่ จะได้เฒ่าหมานบ่ พูน ต่างคนต่างบุก โอ้ย ยุงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย มาทางพี่ มาทางพี่ เฒ่า <laughs> เออ พอบ่พอก็ได้ พอได้แกงอยู่ดอกเฒ่า ได้พอได้ป่นอยู่ ไป หม่องนี้แหละ หม่องเห็ดโพนเคยออก พ้ออีกละ เห็ดหยังจ้า เอาเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เห็ดนกขุมนกทา กินได้ นี่กินได้ โอ้ แต่ยายบ่เอาดอกเด้อจ้า นกขุมนกทา เอาไปหมก คนเฒ่าลาวหมกกินได้อยู่ นี่ ยายจะเอาไว้เป็นเสื้อ ไปโขกใหม่ต่อพี่น้อง จุ่มจุ่มเห็ดหยังเฒ่า เข้าไป นั่น
เห็ดนกขุม
เห็ดนกขุมนกทาอีกนะ เอาเฒ่าตัวจุ่มมันเอาไปให้ยายทวด เออ นั่น มา นกขุมกำลังจุ่มนะเฒ่า
ตัวนี้เขาเอิ้นเห็ดนกขุม
ให้เบิ่ง เขาเอิ้นเห็ดนกขุมนกทา หอมหอม พอเอาอยู่เห็ดนกขุมนกทา วังหนึ่งของยายมันเฒ่า ยายเลยบ่เอา ตัวจุ่มมาเลยหมกแซ่บหอม หอมคือนกขุมนกทา <laughs> เด้อจ้าเด้อ บัดนี้ มาลุ้นเบิ่ง โอ้ เห็ดหยังเนาะ เห็ดเผิงบ่พี่น้อง เห็ดเผิงบ่ เห็ดเผิงบ่ งามๆ บ่พี่น้อง ป๊าด บ่แม่นเห็ดเผิงซ้ำ มันเป็นเห็ดเบื่อ มันก็คือเห็ดเผิงแม่เฒ่า ดอกงามงาม กินบ่ได้ดอกเด้อจ้าตัวนี้ มันเป็นเห็ด อันนี้เด้อจ้า เห็ดเบื่อเด้อตัวนี้ กินไม่ได้ มันเป็นหมื่นๆ ยายก็บ่เอา พ้อบ่ แม่พ้อดอกหนึ่ง แม่ละว่าแต่เห็ดอันนั้นแหม แม่ละว่าแต่เห็ดเผิง มันเป็นเห็ดเบื่อ มันขิวแฮง แล้วเห็นเขาพันไม้ พี่น้อง เขาพันไม้ เห็นเขามาหาแล้ว พันไม้ใหม่ๆ เด้อ มาเด้อ มาเด้อเฒ่า มาหาแหละ เห็นเขาพันไม้ เขาย่านหลงป่าบ่ เขาพันไว้นี่ นี่ เขาพันลงไว้ ลงไว้ พ้อบ่ทางพุ้น <laughs> ตาทองออกจากทางอ่ะ โอ้ ยายอยู่ยังหาอยู่ มันเป็นตาออก อยู่โขงนี่บ่เห็นได้พ้อดอกเลยโขงนี่ พี่น้องเห็นแต่ฮอยเขาพันไม้ มองเขาย่านอันนี้ป่า เขาพันไว้ไว้ เขาย่านหลงป่าเนาะพี่น้องเนาะ ดอกหนึ่งงามๆ นะ ถาข่อยแน่กะซั่น เออ ข่อยยังดูดออกมาบ่ทันได้อยู่ เช้า ไห ไห ดอก ใหญ่ ใหญ่ยังดูดอยู่ โอ้ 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 อย่าล้ม โขงหนึ่ง ไหตาทองว่าพ้อดอกงามๆ ถ่าแน่เด้อ ถ่าแน่เด้อ โอ้ย เฮ้ย เห็นหยัง
นี่
ปาด นี่ บัดสิพ้อบ่ยาก เห็นหยัง เห็นน้ำหมากนะเฒ่า
จ้า
นี่ พี่น้อง นี่ ดอกงามๆ เออ
ส่ำแขนสอยดิ
งามงาม
ส่ำแขนสอย นี่ แขนคอเลยพี่น้อง ปาดปาด
ปาด ยิ้มเฒ่ายิ้ม ยิ้ม หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้ย รถเพิ่นอยู่ในทาง ได้หลายๆ อยู่ ถือไปแล้ว ฮะ ถือไปแล้ว ถือไปแล้ว นี่พี่น้อง ได้พอได้ อันนี้อยู่ พอแกงอยู่เนาะจ้าเนาะ ได้เทิงเห็ดลาบเทิงหยัง ยายก็สิจบคลิป ยายสิไปเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อ แล้ว <laughs> ยายย่างมาว่าสิจบคลิป มาพ้อจ้อย ดอกใหญ่ๆ งามๆ อีกแล้ว
ดอกเดียวก็เสียวได้อีกแล้วพี่น้อง ก็เสียวได้คือเก่าแล้วพี่น้อง
<laughs> อู้ ดอกกำลังงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย ดอกนี่งาม
เนาะ
กว่าหมู่
พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ พอได้ต้มแกงอยู่ ได้ลาบนำพร้อม ถ้าชอบคลิปยาย เข้าโคกเข้าป่าก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า
ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ไปพี่น้อง
ไป สู้